กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสบอที่ติดตามรับชมส่องนัตติสาวลาวเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เฮาก็ได้มา เฮือนแม่ใหญ่เงิงเนาะพี่น้องเนาะมาเฮือนใหญ่เงิงเนาะมาผูกแขน สาวสุยอะไรเพิ่นออกจากกรรมเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นออกจากกรรมออกจาก อันตะลึงเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ สิผูกแขนต้อนรับร้านใหม่หรือว่าเลนใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บ้านได้ก็ วันที่เท่าไหร่ โอ้วันที่สิบแปด ล้านสาว ล้านสาวมาว่าวันที่สิบแปดว่าซั่น <laughs> อืม เออ โอ้เฮือนเขาแม่ท้องซีนะบ่ อืม เออ
โคตรโคตร มาเต้นนะ
เอ้ว่าเจอน้องภาษีกำลัง เว้ากันสิไปเต้นอาหารว่าซั่น
เต้นอาหารก็สาวเขาเลยนะเนาะ
อืม
สบายดีพี่น้องมันสิมาแล้วเช้าจิ
เออเฮ้ยแน่วะ
บ่เฮาว่าสิมาอยู่นำกูแหละ
เออไปอยู่เลยละ
แม่มันให้ข้าวชามที่สองก็ว่าเธอคู่หนึ่ง
อ่า หามาอยู่นำเลย
อืม
มาก็เอาแล้วเนาะเขาทั้งว่าสามสิบสองพุ่นเนาะ
ว่าเธอก็ต้องว่าคู่หนึ่งใช้
เขาก็ขายเนาะเราพากันไปซิ่งของสาวโสดเด้
ใช้ชื่อใช้ชื่อน้ำมัน
เออโดดไปสอบไปซิ่งบัด
ข้าวน่ะไปขายชื่อน้ำมันบัดมาแล้วก็บ่ต้องกิน
บ่ต้องกิน
<laughs> ไปงานนั้นงานนี้วะ
เออ
อันถ้าเจ๊เพิ่นไปหาผู้ชายหายันบ่ได้นะอยู่
มาแล้วก็มาแล้ว
อืม
หายันอะไรเขาหาเจ๊เบิด
ก็พากัน มาแล้วก็พากันนอนบ่ต้องกินข้าว
<laughs>
เออบ่ต้องกินดอก
อืม
เอาขายซื้อน้ำมันเบิดเลยดิ
เออ
เกี่ยมันตื่นละ
มันมานอนอยู่บ้าน
ฮะ
มันนอนในบ้านนี่แต่ว่า เผื่อป้อนเขากับติ
เป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะผู้เห็ดกินแหน่ผู้กินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ สวยเข่าเนาะพี่น้องเนาะ
ใจดีพี่น้อง
ยายเงิง ทางนี้พี่น้องพาแม่ใหญ่จืดมานำได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาคนเดียวได้ <laughs> ป้าแม่ใหญ่ก็มาเนาะมาแต่เมื่อคืนนี่บ่ มาเมื่อเช้านี้ เออ มาเมื่อเช้านี่ว่าซั่น
แล้วอีนางหน่อย สีสามลูกนางนิดเกิดรายเดือนเลยหนานั่น
อืม
ถ่ายเอาไก่ๆพี่นาง
นางนี่ได้จะบอก
ฮะ
ถ่ายเอาไก่ๆพี่นาง
นางนี่ได้จะบอก
หน้าบาดใหญ่เนาะ
ได้ แล้ว
ผู้เดียวแต่ว่า
ซื้อได้ได้ก็เฮ้ย
เขานี่อะไร
ยูกิบ่ เอ
ป้า
อทุ
นั่นแต่นางนัด
หน้าบักใหญ่เลยโอ้ยอันนี้บ่ถามถึงดอกลูกผัวยังบ่มี <laughs> ศาสตร์นี่ยังบ่ได้นำเขาดอก
คนยังบ่มีบ่
แล้วเรื่องบ่เอา
<laughs> ให้ลูกให้หลานเบิ่งเด้แม่เฒ่า
เขาก็เบิ่ง มันมีแนวเขาจังเบิ่งได้ลูกหลานกับเจ้าบ่มีแนวเขาสิเบิ่งเจ้า
อืม
อิหยังก็บ่มีอิหยังก็บ่มีว่า
แม่ยายจื้นก็คือสิปั้นหน้าให้อยู่ดอกเนาะ
ฟันบ่ได้หลายได้ โอ้ผู้เขามีลูกหลายพุ่นละเฮาก็ให้เขาหลายเนาะ
ว้านั่นน่ะติ
สองสามให้นั่นแล้ว
แม่ยายจื้นใส่หน้าซองสำไห้ว่าซั่นไผสิมาเลี้ยงเนาะบัดนี้เนาะหน้าซองสำไห้เขาว่าบ่เอาได้เขาว่า
กินผู้เดียวนั่นแหล้ว
อื
เขามีลูกหลายก็ให้เขาหลายแน่
ม
โตผู้เดียวก็ให้สมผู้เดียวหั่นแหล้วเว้ย
อืม บ่ฟ้าเธอ <laughs> ตอนนี้เฒ่าแก่เนาะหรือว่าผู้ใหญ่เนาะพี่น้องผู้ใหญ่ผู้เฒ่าเนาะเพิ่นก็เตรียมมาผูกแขนเนาะ
นี่แล้วแม่ใหญ่เลี้ยงแม่ใหญ่ชื่นตะกี้นะ
อืม
ไปให้ใส่หน้าเลี้ยง
อืม ตอนอีแม่เจ็บโซ่แล้วเพิ่นโทรไปให้เผื่อยๆได้นี่ได้ <laughs> อา
เป็นก็บ่ว่า
แม่ใหญ่เจ้าคือฮู้ว่าอีแม่บ่สบายบ่ตอนน่ะบ่ ฮะ
เออก็ถามข่าวเอาแหล้ว
เอ่อเจ้าคือฮู้ว่าเราบ่สบาย
ก็สิเราก็เขียนในขีดนั่นแหละ
เจ้าเห็นในคลิปบ่หรือว่าละสาวให้เบิ่ง
ไปใช้ก็ยากลูกเอ้ยมัน
เจ้ายังเห็นงานได้อยู่เนาะ
อืม
แขนขาก็บ่อยากถนัดปานใดย่างมันก็คนอายุหลายแล้วมันก็เป็น
อืม
ครับผมกัน
เพิ่นเป็นน้องของแม่แม่ใหญ่จื้นเนาะพี่น้องเพิ่นเป็นน้องของแม่แม่ใหญ่จื้น ตอนนี้ก็ยังเหลือแต่เพิ่นนั่นแหล้วแล้วก็พ่อเฒ่าคนหนึ่งเนาะ เหลือสองคนเนาะตระกูลใหญ่แม่เฒ่าใหญ่เนาะ
มัน
อืม
บ่จักท้องมันบ่จักท้องลูก
อืม
มันอ้วนบ่ให้มันมีท้องเสียเท่าใด
เออแท้จริงอะท้องลูกมันใหญ่ไปได้จากท้องมัน หนา
อืม <laughs> ย่างได้ถนัดแหละแต่ว่า
คอย
อืม
คอยไป
ไปเด้อเด้อ
แม่นคอยไป
อืม พักใหญ่เนาะผมดำจำคุ่มอยู่เนาะ อืม ผมผมจนดำมาเลย <laughs> อืม บรรยากาศในเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก่อน ก่อนผูกแขนเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิให้เบิ่งบรรยากาศนี่เนาะพี่น้อง แม่ใหญ่จืดมาเห็นกับสะออนแบบตัวใหญ่เนาะ มื่นตาเนาะ อืม ใหญ่แต่อยู่ในท้องอะลีนี่ <laughs> แม่นได้ล้านตัวใหญ่ค่ะตัวบักใหญ่ <laughs> ใหญ่แต่อยู่ในท้องมาจักพรมดำจำคุม
เออสี่
อยู่
สี่โลสามกรัมนี่ออกมา
อื มหนาบักใหญ่เลย
สี่โลสามกรัม
อ้า พูนพ่อใหญ่พามทางนี้ อืม
ตามมันเด้งหัวตามมันพลิกไปเลย น่าจะจ่อย ฮะ
นี่เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งแม่ครัวเนาะ ปลาซาลามอนเลย เกลือลายไข่ย่อย <laughs> ปลาหนาประทันล่างก็ยังงามปานนี้
เป็นล่างงามกว่านี้เนาะ
อ้าเท่า <laughs>
ว่าข้างล่างงามกว่านี้อีกว่า
มีหยังแหน่เมนูนะ มีลาบดิบลาบขาวบ่ เออมีลาบเป็ดลาบงัวพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยประตูนี่ละมา
มีทั้งเป็ดทั้งงัวเนาะอันนี้เป็นเป็ดเนาะพี่น้องอันนั้นงัวเนาะ
นี่มาเฮ้ยน่ะเมื่อคืนนี่ยังบ่แล้วเฮ้ยเทมไปหาไล่ เมื่อคืนนี่ก็เฮ้ยเฮ้ย เสียว
อืม
ห้องเฮ้ยเด้ผมมีแห้งเอื้อย โอ้ย
<laughs>
หัว อาจารย์ก็ยังห้องข้าครับนี่
เฮ้ยอยู่แต่คืนนี่ก็ยังว่า
สิบทิโอเคบ่เดือนมึงหวางใส่แล้ว
ว่าบ่ใส่ก็ยังปลาแก่น จ้างไว้นะพี่ พ่ออยู่ใช่วะ
พูนพูนอยู่ทางน่ะ
เอาพวกแม่ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ทางนี้นั่นมีแต่คนหน้าขาวๆมานั่งอยู่ทางนี้
เมื่อย่อยว่าจะได้กลัวเนาะ
คณะเอื้อยคอยช่วยในงามกว่านี้อีกข้างหน้าท่านจะช่วยเลยนะ
งานถวยแน่นะเด้อ ถวยแน่
บ่เห็นน้องพอซีแต่หึงเลยพี่น้องเอ้ย ตัวกันว่าสิไปสู่กันไปบุญตอนนั้น ตัวขากตัวนี่ <laughs> ตอนนี้แม่ครัวเพิ่นกำลังสละมุนเนาะเต็มอยู่เลย
ว่าจะผูเรื่อย ผมแค่ได้จังนอกเขาให้ได้เนาะ
จัดงานบากใหญ่อลังการพี่น้องเอ้ย ปานงานแต่งเลยพี่น้องล้มงัวเป็นโตเลยป้าโธ่
ได้ ได้ โทรหาเอาโทรเอาบาฮิตแน่
ทางบ้านเฮาเนาะคันว่าผูกแขนนั่นออกตะกรรมก็คือเป็ดไก่ละหน่อยเนาะ
จะมาบ่แล้ววันนี้
อันนี้เพิ่นล้มงัวเป็นโตเลยตอนหับเลนสาวเนาะพี่น้องเนาะ
ผมไม่ไม่
อลังการงานสร้างเลย
ว่า
ญาติพี่น้องก็มารวมตัวกันเนาะพี่น้องเนาะ วันผูกแขนมัดแขนเนาะตอนหับสมาชิกใหม่
อืม
อ่ะ
เอาผูกก่อนพ่อใหญ่
เฮ้ยมันมันก็ตอบสิ
เอา
อ่ะ
ผูกผูกเป็นแล้วมีจะเอาเงินผูกหรือยาหรือเรื่อง โอ้ยผูกควงเงินกับแคนผูกแคนคือกัน
อ่ะข้าว ปะเอาก้อนนั่นน่ะ
ป้าไป
มาพี่เด้ออีนางน้อยนะเฮาสิปลูกเอาอีนางน้อยเด้อโอ้ยชักปัญญาแท้อันนี้บ่
เบิ่งก่อน ทำลง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกไปเสียขอตั้งใจได้ตั้งหนัก
แล้วเออเด็ดทิม
จะนี่แหละจับขันลงมา
โอ้ยเด็ดก็เด็ดบ่ได้เฮ้ย
เออ
มันยอม
อ่า
ใครเข็นมันใส่ใส่ร้าน
เอาขอ
เอา
เอายืนนี่แหละ เออขอแขน
ใหญ่เนาะ
แขนท้องจับกันไหวคนตกหัวจะดูจะไม่ห้องหัวจะดูไกลๆเลยลูกเอ้ยแล้วมาเบิ่ง
มามามา
เบิ่งนอกแล้ว ลุงตัวนี้ต่อไปให้มีสุขภาพเข้มแข็งเขี้ยวมาขี้ไก่แต่ตายมาได้ของเขามากินข้าวน้ำพอน้ำแม่ได้บ้าง มาอยู่ห้องหมอได้เด้อ ไปมาอยู่นี่ก็อยู่บ่มีแห้งบ่มี เออหมดเท่านั้นแหละ
มีแต่เงินเท่านั้นแหละเฮา
เออ มันก็หมดเท่านั้นแหละ
มีแต่เรื่องเงินเท่านั้นผูกแขนน่ะ
เออ เออ
แล้วแล้วบ่
ดีมีแห้งแล้วเว้ย
เอาแล้วแล้วเอา
เหือก็ให้แห้งแข้งก็ให้ตะได้บาด
ไปหาหลานน้อยๆพุ่น
เดอีผู้ใหญ่นั่น
มา
อ๋อผูกให้ล้าน
ไปหาหลานน้อยๆเด้อ
เอาเองแล้วผูก
มา
ผู้หญิงผูก
ผู้หญิงยังก็ไปหมดแล้ว
หมดแล้วเออลูกผู้หญิงเนาะเออไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่แหลม
ไม่แล้วผูกแล้ว
แม่แล้วแล้วผู้เพิ่นมีแต่ลูกแม่ยิ่งกันล่ะ
เจ้า
เออเอาแล้ว
บ่ได้ยากบ่ได้ยาก
รวยบ่ ใช่บ่ยากบ่ได้ผู้ชายนี่แหละ
ใช่ยอม
ถูกนะถูกกันท่วมนะ
ลูกนางข้ามกับกะปิกะปีนะผู้ชาย
มาเอา เอาให้ดีมีแห้งคนจะได้คมไข่จะมีเด้อให้มันคนนึง
ว่าแล้วมันจะไป
เขา
อยู่ห้องหมดห้องหมอก็ให้มาเด้อ
วันนี้ที่ฝ่ายไงมาแล้วเอา
เป็นไร
มาครัวมาไก่
เรื่องใหม่ก็มี
แต่ว่าบ่เอาที่
พันปีใหม่ก็มี
เอาให้เขา โอ้ขัดใจผู้ท่านดีว่าอยู่นี่อยู่ เออขัดใจเลยนะ
โอ้บ่ได้
ได้ล้านแต่วันนี้มันมันได้ผู้หญิงไปได้เล่นอยู่ว่า ขัดใจหลังๆนะขนมอูจึงได้นะ
แม่เลยเนาะแนวมันเลย
ตอนนี้กำลังผูกแขนนะพี่น้อง กำลังผูกแขนหับจับแขนเอาเนาะ
เอานั่งแล้วมาอ่าน
แขนหับจับแขนเอาควรเนาะพี่น้องเนาะให้ควรกล้าขาแข็งให้ อยู่ดีมีแห้งเนาะ
ตายหมดแล้ว
มันมีหลานคน
มีเลนเลยคนได้เลนมันเป็นล้านเลนหมด
หมูแล้วแต่เฮิงแต่เฮิงประมาณนักว่า
เวลามันยังลาอยู่ดอก ถ้าผูกมันบังก็ได้
ผูกจะนี่ห้าสิบโมง
เออ
มีแม่อยู่ได้บ่ได้ให้ต้องเงินใช้เงินเยอะ
บ่ฮอดความมือนี่ มือดี ดีมือมือ
มือ
สบายดีเนาะถูกซ่องเลย
บอกบอกเด้อ
แม่นแข็งแห้งแล้ว อืม อ้วนขึ้นกว่าเก่าจนสิย่างบ่ได้
เสี่ยวไปใส่
ลูกยากไปยากวะ ไปอยู่เฮือน
เอาหนูเอื้อยเราไปทำงาน
บ่คาเกลือคาเกลือไก่เพิ่น คั่วกับไก่
คนนั้นจะยื้อบ่ร้อยค่ะ คือใด โอ้ยจะ
ปลาปลากินมันแล้ว
จะพาไปหัวเขา ว่าเขาสิไปยำเขาจะเป้า ใช่ ย่านว่านั่นแหละ
เฮาว่า
ข้าวมูมาเกี่ยวกับบ่ให้ฮื้อ ป้าไว้ป้าไว้กันเขา
ดีมีแห้ง
แล้วดีมีแห้ง
เอาละเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีหลายช่องขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
เรียกเรียกได้สองสามเดือนขึ้นไปก็ยังไข้
ท่านเบิดเดือนท่านในเดือนซ้ำ อ่ะก็ได้ทราบปลายมือ